ที่เกิดขึ้นทำให้อาตมาเห็นว่า ถ้าไม่ใช้สันติวิธีแล้วเนี่ยความสูญเสียจะมากกว่านี้ และสิ่งที่สูญเสียไม่ใช่เป็นเรื่องของวัตถุชีวิต หรือว่าเลือดเนื้อเท่านั้นแต่ยังเป็นการสูญเสียทางด้านนามธรรม การสูญเสียทางด้านศรัทธาความเชื่อถือต่อสถาบันที่ประสานสังคมให้เข้าด้วยกัน สูญเสียความเชื่อในเรื่องของสันติธรรมในเรื่องของศาสนา และสิ่งดีงามอีกมากเพราะฉะนั้นเนี่ย เราคงต้องยืนหยัดและก็ยึดมั่นในเรื่องของสันติธรรม อย่างแน่นแฟ้นมากขึ้นแม้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย จะท้าทายสั่นคลอนความเชื่อหรืออารมณ์ความรู้สึกของเราก็ตามแต่ว่าก็ คงไม่มีทางเลือกอื่นเพราะถ้าใช้ความรุนแรง ก็จะสูญเสียมากกว่านี้
ครับคำถามเดียวกันคุณนาลีคิดไงครับว่าเมืองไทยสันติวิธีเนี่ยใช้ได้หรือเปล่า
อืมคิดว่าใช้ได้นะคะแต่ว่ามันก็คงมีเหตุปัจจัยหลายอย่างเหมือนกัน อืม จะว่าไปแล้วเนี่ย ตอนนี้ตอนนี้เนี่ยกับเหตุการณ์ที่ที่เกิดขึ้นนะคะก็ ก็รู้สึกเหมือนกันว่ามัน เหมือนกับ เหมือนกับพลาดพลาดไปก้าวหนึ่งค่ะคือหมายถึงว่า มันได้มันได้มีการใช้ความรุนแรงเนี่ยไปแล้ว แล้วเอ่อความรุนแรงเนี่ยมันมันเหมือนลูกบอลนะคะตีลงไปยิ่งตีหนักเท่าไหร่เนี่ย มันก็ยิ่งกับสะท้อนแรงใช่ไหมคะ ในในในเวลาเดียวกันเนี่ยประชาชนใช้สันติวิธีเนี่ย มาก่อนแล้วถูกกระทำด้วยความรุนแรงเนี่ยมันก็มีแรงสะท้อนกลับนะคะ อันนี้อันนี้เนี่ยต้องยอมรับว่าสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยเป็นอย่างนั้น แต่ว่า เออ ถ้าพูดถึงประเทศชาติแล้วเนี่ยก็ต้องมองไปถึงอนาคตนะคะ เราคง เราคงเป็นเพียงปฏิกิริยาเนี่ยไม่ได้ต้องมองไปว่าอนาคตเราเราจะอยู่ร่วมกันยังไง
อืม
เพื่อที่จะเลือกใช้วิธีการแล้วแล้วก็ ตัวเองก็ยังมีความหวังอยู่ค่ะว่า มันน่าจะใช้ได้
ครับอาจารย์ชัยวัฒน์ครับ
ครับ ผมอยากจะให้ความเห็นอย่างนี้นะครับในฐานะที่เป็นนักวิชาการเนี่ยจะตอบปัญหาของอาจารย์ได้เนี่ยก็คงจะต้องเริ่มจากบอกว่าสันติวิธีคืออะไรซึ่งหลวงพี่ไพศาลได้เล่าให้ฟังแล้ว คราวนี้ก็ต้องมาดูว่าในสังคมไทยเนี่ยมีเงื่อนไขอะไรบ้างที่สอดคล้องกับการใช้สันติวิธีเป็น เครื่องมือในการแก้ปัญหาความขัดแย้งต่างๆและผมก็เห็นว่าในสังคมไทยเองเนี่ยมีหลายอย่างซึ่งอยู่ในกระแสธารของสังคมนี้นะครับอย่างเช่นวัฒนธรรมประเพณีการรู้จักรอมชอม ความสามารถในการประสานประโยชน์ความประนีประนอมต่างๆสิ่งเหล่านี้เนี่ย เป็นสิ่งซึ่งอยู่ในตัวสังคมไทยรวมทั้งขันติธรรมในหลายๆเรื่อง นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพุทธศาสนาซึ่งผมจะเว้นไม่กล่าวละเดี๋ยวคงจะเรียนถามหรือนิมนต์ถามหลวงพี่นะค ครับแต่นี้ถ้าผมมองเหตุการณ์ซึ่งเกิดขึ้นเนี่ยผมอยากจะเรียนตรงๆเลยว่าที่เห็นเนี่ยไม่ใช่เป็นความล้มเหลวของสันติวิธีหรือการไม่ใช้ความรุนแรงผมคิดว่าก็เหมือนเรื่องอื่นๆที่เห็นเนี่ยเป็นความล้มเหลวของการใช้ความรุนแรง นะครับไม่ว่าจะเป็นฝ่ายใดก็ตามที่เริ่มใช้ขึ้น
อาจารย์ดูยังไงเป็นความล้มเหลวของการใช้ความรุนแรง
ผมอยากจะให้เราย้อนไปดูไอ้ช่วงที่มีปัญหา ก่อนหน้านั้นนะครับซึ่งการเผชิญหน้าระหว่างทั้งสองฝ่ายผมเคย ให้ข้อสังเกต